ตอนนี้นะคะวันนั่งอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าครัววันสุขนะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำที่วันมานั่งทานประจำเลยค่ะ ซึ่งทางมันจะอยู่ประมาณโซนหนองปลือค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมานะคะ มาไม่ถูกแน่นอน เดี๋ยวมันจะใส่แมปไว้ให้นะคะ ที่นี่ชอบบรรยากาศร้านนะคะ ตรงที่วันนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นโซนในสวนนะคะ แต่เขาก็จะมีโซน indoor ข้างในด้วยนะคะ ใครไม่อยากนั่งในสวนก็ move ไปนั่งข้างในได้นะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศเชฟกำลังทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านในนะคะมันบอกก็คือร้านนี้มาทางอ่ะมาโอเค เส้นทางมาสะดวกแต่ว่ามันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวท้าย มันจะใส่เข้าไป Google Map เข้าไปให้ในท้ายโพสต์ให้นะคะ ร้านนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครเข้าไปอยู่ในเพจของร้านนะคะที่ชื่อว่าครัววันสุขเหมือนกันเนี่ยจะเห็นว่าเขาจัดจานแล้วก็ภาพอาหารเขาแต่ละภาพอะค่ะ ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเมนูประเภทแบบ special แต่ละวันพวกซาซิมิอะค่ะ บางทีก็วันนี้มีปลานี้วันนี้ได้ปลานี้มาเนี่ยซึ่งพ่อครัวที่เนี่ยค่ะเขาไปรับปลาเองเลยสดๆเองเลยนะคะ คัดมาใหม่ทุกวันเลยค่ะ ใครอยากทานเมนูไหนที่เป็น special ก็ลองเข้าไปดูใน Facebook ของครัววันสุขได้เลยนะคะ แล้วก็โทรมาจองหรือว่าจะ inbox มาสอบถามทางเจ้าของร้านได้ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวหมกนะครับข้าวหมกปลาเบญจรสย่างใบตอง ขั้นตอนแรกคือเราต้องหุงข้าวให้ได้ที่ก่อนที่จะนำไปย่าง ส่วนข้างๆนี้จะเป็นเตรียมต้มโคล้งกุ้งย่าง เพราะเมนูส่วนมากพวกเครื่องปรุงส่วนมากของที่นี่ กล้าพูดได้เลย 80-90% เราทำเองพวกพริกแกงทุกอย่างทำเองพวกปลาเองพวกแกงมัสมั่นแกงป่าอะไรพวกนี้เราจะโขลกเอง เป็นการชอบส่วนตัว รสชาติก็ทั่วไปแต่ที่ชอบคือเป็นของพี่ปู อันนี้ไม่ใช่แค่เอาไปคลุกน้ำพริก ก็คือเราต้องมาผัดให้ข้าวมันแตก ตรงนี้ก็ จะทอดปลาฟู เพื่อเตรียมไว้ที่จะเสิร์ฟกับข้าวผัดครัววันสุข จริงๆแล้วปลาทูหอมตอนแรกเราขายแยกเราทำแยก ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเกิดลองกินแกงคั่วแล้วก็มีความเค็มความมันของปลาทูมาตัดเนี่ยมันจะไปกันได้ไหมกลายเป็นว่าเป็นเมนูประจำร้านไปเลยต้องสั่งใช่ใช่แต่ก็ดีใจนะว่าคนผลการตอบรับเนี่ยดีมาก หากินยากหากินยาก อันดับแรกถ้าได้มาสดก็จะเป็นพวกปลาดิบเนี่ยครับ แต่ว่าจากการกินปลาดิบสดๆเนี่ยเราเปลี่ยนกรรมวิธีมาเป็นปลาเอจจิ้งแทน คือเราจะเอาปลาสดปลาที่เป็นเนี่ยเอามาบ่ม ประมงพื้นบ้านเป็นๆมาจากเรือ โดยตรงแล้ว พอมาถึงที่ร้านนี่ก็ เราใช้กรรมวิธีที่เรียกไอเคจิเมะ เราฆ่าปลาโดยที่ไม่ให้ปลาเครียดคือการที่เขาไม่เครียดก็คือ เส้นเลือดภายในตัวของปลาเนี่ยจะไม่แตกเข้าเนื้อของปลา มันจะทำให้ได้เนื้อปลาแบบนี้อันนี้เป็นปลาที่เราทำไอเคจิเมะแล้วก็เอจิ้งเอาไว้ เพราะปลาถ้าเกิดเราไปทำผิดกรรมวิธีเนี่ย ถ้าเขามีความเครียดหรือว่าเราไปทำเอาไม้ตีอะไรก็แล้วแต่เอามีดฟันอะไรก็แล้วแต่คือเส้นเลือดของเขาเนี่ยจะแตกเข้าเนื้อ จะเห็นด้วยว่าเนี่ยจะไม่มีเลือดเลยอันนี้เป็นแชกำปลาแชกำที่เราเลือกต้องมีเนื้อที่มันและก็สดเท่านั้น เอาไปบ่มที่เรียกว่าเอจิ้งนะครับเก็บในอุณหภูมิ เนื้อปลาภาคตะวันออกได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเนื้อปลาที่ดีที่สุดเพราะว่าทะเลบ้านเราคือไม่ใช่ทะเลน้ำลึกแถบอ่าวพัทยานี่คือเขาเรียกเป็นเกือกม้าครับมันเป็นทางวนของ อะไร ห่วงโซ่อาหารของทะเลอ่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่9 วัน วันนี้วันที่9แล้วครับ วันนี้ได้ชิมเนื้อเอจิ้งวันที่9โชคดีมาก
ที่ร้านเนี้ยเป็นที่ร้านครัววันสุขเนี่ยเมนูของเขาอ่ะจะเป็นเมนูประมาณแบบออกแนวไทยๆแล้วก็แนวเหมือนแบบหากินยากอะไรอย่างเงี้ยอย่างแกงรันจวนอย่างเงี้ย อาจจะเป็นพวกแนวอาหารไทยอ่ะเป็นแนวแบบ เมนูหากินยากไม่ได้แบบมี ทั่วไปตามร้านทั่วๆไปที่จะมีคือถ้าอยากลองเมนูแปลกๆอร่อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องลองมาที่นี่อย่างชุดคู่รักเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบปลาทูคู่กับแกงอย่างเงี้ยคู่กับแกงกินผสมกันกินคู่กับข้าวผัดดอกเกลือเนี่ยอย่างข้าวผัดดอกเกลือเนี่ยก็ไม่ได้หากินได้ทุกร้านอะไรเงี้ยร้านเนี่ยเขาก็จะมีประจำเป็นเมนูประจำเขาข้าวผัดดอกเกลือซึ่งวันชอบมากเลยเมนูเนี้ยอร่อย นี่อ่ะกินอ่ะใบเนี้ยต้องกิน ใบนี้ต้องกิน เนี่ยค่ะเวลากินเมนูเนี้ยเขาก็บอกให้กินอย่างเงี้ยห้ามคลุกให้ตักทุกอย่างมาวางผสมกันแล้วก็กินเข้าไปในหนึ่งคำ มันแบบว่าเปรี้ยวมะม่วงแล้วมันไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ย อร่อยนะ
ต้องกินทุกอันใช่ไหม
ใช่ต้องกินทุกอัน ตอนนี้นะคะมันก็ทานอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้แบบเหมือนจะพุงออกด้วยค่ะ <laughs> ต้องนั่งยืดไว้ก่อนนะเป็นยังไงบ้างกับภาพบรรยากาศร้านแล้วก็ภาพอาหารที่วันเก็บมาฝากนะคะหลายๆคนคงชอบนะคะที่นี่จะเป็นแนวสไตล์อาหารที่เหมือนแบบหาทานที่ไหนไม่ได้นะคะแล้วก็จะมีแบบความพิถีพิถันในการทำแล้วก็ในการกินด้วยนะคะใครอยากตามมาทานนะคะก็มาที่ร้านครัววันสุขได้เลยนะคะรับรองถ้าชอบแนวอาหารไทยนะคะที่นี่อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะวันก็ฝากเพจ TRIP ZEED ด้วยเหมือนเดิมเลยค่ะในช่อง YouTube นะคะวันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะอย่าลืมไปกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ให้วันด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเลยเปานี้ลูกมานี่เร็ว <laughs> แมว จะขโมยแมวกลับไปอยู่บ้านแล้วค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามเพจ TRIP ZEED นะคะช่อง YouTube ช่องเพจทุกอย่างทุกช่องทางกดติดตามให้หน่อยนะคะเร็วๆนี้วันกำลังจะทำ TikTok ด้วยนะคะเดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะคะกำลังสร้างค่ะมือใหม่หัดเล่นจริงๆค่ะ